โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Delta Force Mobile นะครับผม วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์นะจ๊ะ ไม่ได้ทำคอนเทนต์หรอกเราก็อยากจะเล่น AWM นะครับที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะ แต่งประมาณนี้เลย นะครับผม AW ฮะ ว่ามันแรงขนาดไหนก็คือแรงที่สุดในเกมนี้นะครับผมถ้าเทียบกับ damage ปืนอื่นนะจ๊ะ นะครับผมจะปลดล็อกที่เลเวล 30 กว่าๆนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ ก็ประมาณนั้นนะครับผมเราไปลองกันเลย สำหรับใครที่งงว่าเกมนี้คือเกมอะไรคือเกมแนวสงครามคล้ายๆBattlefield ผสม Call of Duty นะทุกคน โอ้โห ไอ คือด่านนี้มันเป็นส่วนใหญ่มันระยะที่ใกล้นะทุกคนเพราะเรา แล้วเล่นสไน มา วิ่งก่อนเลยนะฮะ จะยิงใครตายไหมเนี่ยประเด็นน่ะแม่ง เดี๋ยววางอันนี้ก่อน อันนี้เป็นที่จุดเกิดนะทุกคนจะได้ไม่ต้องเดินไกลๆนะ ดูซิว่า AW ผม ในด่านใกล้ๆอย่างนี้จะได้เล่นไหม อ้าวได้หนึ่งศพว่ะ ยิงสุ่มไปก่อนนะทุกคน ตัวนี้จะมี skill ติดตัวก็คือมันจะสามารถสแกนได้นะครับผม แล้วก็มี ธนูสายฟ้านะครับ ยิงดักไว้ก่อนแม่มันเข้ามานะทุกคน อุ๊ย อุ๊ย ยิงไม่ใครไม่โดนเลย เข้าไปดิสักทีดิ เอ้า เข้าหัวไปหนึ่งทีนะ ช็อตไป มีคนโดนนะ อุ๊ยอุ๊ยข้างหลัง ไอ้เหี้ยเพื่อนยิงไม่ตาย ไอ้สัตว์เพื่อนยิงไม่ตาย <laughs> ยิงไม่ตาย เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนเห็นคน ยิงสุ่มไปก่อนแล้วกัน โอเค เราได้สนุกสแกนอีกนัดละ อยู่ขอบนี่ตึมเลย เข้าหัวเป็นนัดหนึ่ง เอาตายเฉยเลยคุณนึกว่ายิงไม่โดน เอาไปอีกหนึ่งนัด เฮ้ยระเบิดสตันเรียบร้อย รอดไหมเนี่ย ปิ้ว อ้าวกูยิงอะไรเนี่ย เอามีคนมาข้างหลัง ก็พอเล่นได้อยู่นะถ้าได้มุมยิงอะทุกคน มองไม่เห็นอะไรเลย อุ้ยเหี้ยเอ้า แล้วเพื่อน โอ้โห มันวางไอ้นั่นอยู่วางจุดเกิดไว้ตรงนั้นน่ะไอ้ชิบหาย มึงยิงจุดเกิดมันด้วย เฮ้ยเหี้ยนี่มาไงเนี่ย เฮ้ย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  ไปไหนแล้ว เอาข้างหลังอีกแล้วเอา เดี๋ยวขอวิ่งไล่ไถแป๊บหนึ่งนะ ไม่งั้นไม่น่าไหวว่ะ ตัวนี้มีความสามารถนะทุกคนคือจะสไลด์ได้เป็นตัวเดียวของเกมนี้เลยนะทุกคนจะสามารถสไลด์ได้ตัวอื่นไม่สามารถสไลด์ได้นะ เฮ้ย มึงมาไงเนี่ย ถ้าใครเวียนหัวขอโทษด้วยทุกคนพอดีมัน <laughs> ผมต้องหันหน้าจอไวๆนะ เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลยสโมกก่อน ใครอะ ตรงนี้เหมือนจะมีนะ นี่ไงเต็มเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ไปยึดเอดีกว่าเฮ้ยมึงใครอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย อ้าว อ้าว
What?
อ้าวอ้าวกูดาวเฉยเลยอ้าว อ้าวอ้าวเนี่ยทำไมทำกันอย่างนี้ล่ะ ตัวนี้จะมี ultimate ก็คือวิ่งเร็วนะทุกคน แล้วก็จะมี skill อีกอันนึงก็คือยิงลูกระเบิดนะครับแต่ผมยังไม่ได้ยิงนะ กูวิ่งมาชาร์จไปแลมโบ้เลย ไปต่อ site B กำลังโดนยึด ยิงกว่าจะตายกูเล็งอะไรวะเนี่ยเล็งตีน เอาตายแล้ว อ๋อไม่ใช่เพื่อนโอเคมีศัตรูอยู่ในนี้นั่นเนี่ย <laughs> กูวิ่งมาของกูดีๆ
What?
เอา กูยังไม่ทันได้ลุกเลยโอเค กูปาสโมกก่อนไม่ไหว อันตรายเหลือเกิน เฮ้ย ตายกันหมดแล้วเพื่อนแม่งเก็บหมดเลย ผมไม่มีประโยชน์เลยตอนนี้ <laughs> ได้ช่วยตัวนึงก็ยังอุ้ย C4 เหรอน้อง ย้อนสอนมาเมื่อกี้ เอาไม่ตายเหรอเอา เดี๋ยว reload กระสุนก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกู reload กระสุนอยู่แล้วเพื่อนกูไปไหนหมด เดี๋ยว smoke ก่อนชุบเพื่อนก่อนนะฮะ มองอะไรไม่เห็นเลยอุ้ย ได้เฉยเลยว่ะเฮ้ยอะไรเนี่ย ฉีดยาแป๊บ มาจุดดีแบบงงๆโอ้ยโดนแฟดอีกกู อยู่ตรงไหนเนี่ย อ้าวตาย โอ้ <laughs> มาแล้ว มัวแต่ฉีดยา เราใกล้ชนะแล้วทุกคน ไม่ได้เล่น AW ซะงั้น เรียบร้อย ชนะครับผม มา ตานี้ เข้าหัวไปดิ รอแม่งหยุดแม่งเลยจบ มันมีคนยิงเรานะเมื่อกี้ ใช่ จริงๆด้วย มันมีคนโดดร่มมาเมื่อกี้ อุ้ย นี่ไง ตกใจไอ้เหี้ย <laughs> ไม่รู้เล่นเกมผี โอ้ยเต็มเลย มันสตันหรือเปล่าวะเมื่อกี้ เหมือนจะมีอีกนะ จริงๆด้วย ไปไหนแล้ว ว่าแล้วเหมือนได้ยินเสียง <laughs> เกือบตาย ไปละ อุ้ยเข้าหัวเฉยเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย บทจะยิงโดนก็โดน มันผมได้ยินเสียงคนแถวผมเลย อ้าว ตายซะงั้น วางก่อนนะ เผื่อตาย ได้ยินเสียงคน ได้ยินเสียงคน มีคนยิงมาด้วย นั่นไง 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 เอาเฮ้ย ไม่ตาย เอา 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 มันก็ยิงผมไม่โดน อะไรวะเนี่ย รอ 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 โดน ไม่โดน ตาย เฮ้ย หัวโผล่นิดนึงก็ไม่ได้เหรอ เอาออกมีเพื่อนยิงแล้ว ชุบอีกแล้ว ลูกอีช่างชุบ สลับกันชุบอยู่เงี้ยแหละ เอา เอา เฮ้ย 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 เรียบร้อย เราว่าเราไป <coughs> วิ่งไถคนดีกว่านะครับผม <laughs> ไม่เหลือ E C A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  ใครยิงอะไร เจอกันแล้ว อะ อุ้ย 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 อุ้ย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 โอ้โหโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอโอ้ขนาดนี้เลยลูกพี่ มึงยิงขนาดนี้เลยเหรอ ต่อแล้วกันถึงแม้จะมีรถถังอุ้ยอุ้ย ไหนวะเมื่อกี้ไปไหนแล้ว ตาย โอ้แพ้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไป บ๊ายบาย